ค่ะวันนี้นะคะทรายไปต่อขนตามานะคะที่ร้าน Blanc น่าจะอ่านว่าแบบนี้นะ B L A N C นะคะ Eyelash Salon ซึ่งเป็นร้านที่เหมือนกับว่ามาจากทางญี่ปุ่นประเทศญี่ปุ่นนะคะ ก็เขาเชิญให้ไปลองต่อขนตาดู ซึ่งทรายก็เห็นมีพี่มดพี่ตูนที่ทรายสนิทนะคะ ก็ไปลองต่อมาแล้วก็เลยอยากไปลองบ้างนะคะ เขาก็ ต่อขนตาให้ทรายเป็นขนตาบนทั้งหมดเจ็ดสิบเส้น แล้วก็ขนตาล่างสิบห้าเส้นข้างละนะคะ ทีนี้ ก็คือเห็นมีคนถามว่า ต่อแล้วเป็นยังไงเคืองตาไหมอะไรยังไงไหมก็คือเพิ่งต่อนะคะ <laughs> ก็เลยยังไม่รู้ว่ามันจะมีปัญหาอะไรในการใช้ชีวิตไหม แต่ว่าวันนี้ก็มาทำวิดีโอเล่าให้ฟังว่าไปทำอย่างนี้มานะคะ ซึ่งร้านนี้คือที่แตกต่างจากที่อื่นก็คือเขาจะต่อบนขนตาเดิมของเรา หมายถึงหมายความว่าสมมติว่าเรามีขนตาอยู่สามเส้นนะคะ ก็จะต่อทับบนขนตาสามเส้น ไม่ได้ไปต่อแทรกเข้าไปเพื่อให้มันหนาขึ้นอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าคือตัวเส้นของขนตาอย่างเงี้ย คืออันนี้ของทรายคือต่อบนเส้นขนตาเดิมของทราย มันก็จะเลือกได้ว่าจะเอาเส้นหนาเส้นบางอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ของทรายได้มาเป็นแบบนี้ ซึ่งพื้นเดิมของทรายก็คือจะเป็นคนที่ขนตา ขนตาแบบเนี้ย คือไม่ใช่คนขนตางอน แต่ว่าเป็นคนขนตายาว แต่ว่าไม่หนา งงปะ <laughs> ลองกลับไปดูบล็อกเก่าๆนะคะ เวลาที่ใส่ไม่ได้แต่งหน้า ก็จะเห็นว่าขนตามันทิ่มลงปิดลูกตาอย่างนี้นะคะ อันนี้พอ แน่นอนว่าต่อขนตาไปแล้วก็คือห้าม คือไม่ควรใช้ อายไลเนอร์ ไม่ควร ใช้มาสคาร่าห้าม แล้วก็ห้ามดัดขนตาเด็ดขาดนะคะ ช่วงนี้ก็จะใช้ชีวิตแบบนี้ไปก่อนลองดู นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยนะ เพราะว่า <laughs> ไม่เคยทำอะไรอย่างนี้เลย ขนตาปลอมก็ติดไม่เป็น ต้องให้คนอื่นลองติดให้นะคะ แล้วก็พอติดแล้วก็รู้สึกไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่ว่าอันเนี้ยพอหลังทำเสร็จขึ้นมาเงี้ย ใส่ก็รู้สึกโอเคนะ เพราะว่ามันไม่ได้แบบ นึกออกปะ อันนี้มันอยู่ในระดับปกติ มันไม่ได้แบบว่าพุ่งขึ้นมาจนเป็นกันสาดอย่างนี้นะคะ เพราะว่าเห็นบางคนไป ไปต่อขนตามาแล้วแบบ เขาเรียกอะไรนะ พอเวลาลืมตาแล้วขนตามันทิ่มทะลุขึ้นไปอย่างเงี้ย ไอ้อย่างนั้นคือส่วนตัวเราใส่ไม่ชอบ แล้วก็พอต้นเขาเห็นเขาก็บอกว่าเออชอบนะ มันดูบลิงบลิงดี แต่ว่าไม่ได้ดูแบบ fake มากเกินไป แต่ก็ คือบางมุมก็มองรู้ว่าเออมันคือการต่อขนตาแบบสมมติหันข้างอย่างเงี้ย แล้วก็ถ้าหลับตาเราจะเห็นเป็นแบบนี้นะคะ ของทรายเนี่ยมันมีเรื่องสามแบบคือแบบ แบบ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 อะไรนะอ๋อแบบตาโต แล้วก็แบบ mix mix แล้วก็แบบ เซ็กซี่ ซึ่งพี่อย่างพี่มนต์เนี่ยเขาต่อแบบเซ็กซี่ ของพี่ตูนไม่แน่ใจว่าต่ออะไร ของทรายเป็นต่อแบบ mix ก็คือจะมีทั้ง ตาโตด้วยแล้วก็เซ็กซี่ด้วย เซ็กซี่คือตรงปีกตรงปลายมันจะ เขาเรียกอะไร มันจะยาวกว่า แล้วก็ช่วงขน ต้นตา ตรงเนี้ยหัวตา มันจะสั้นๆนะคะ ของทรายคือจะ mix รวมๆกัน แล้วก็เข้าใช้ขนตาทั้งหมดทั้งเบอร์ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม เลยรวมๆกันอยู่ข้างในก็ออกมาเป็นแบบนี้ ซึ่งแต่ละคนจะออกมาแตกต่างกันแล้วแต่ว่าขนตาพื้นฐานเดิมเป็นยังไงนะคะ แล้วก็ถ้า เรื่อยๆไปนานๆไปแล้วมันเป็นยังไงก็เดี๋ยวใจจะเล่าให้ฟังในแฟนเพจละกัน ก็ลองติดตามกันดูนะคะ วันนี้มาบอกเล่าให้ฟังว่าช่วงนี้ไปต่อขนตามา อาจจะเห็นหน้าเราแปลกไปจากเดิมนิดหน่อยนะคะ โอเค บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ